วิธีแก้ปัญหาประตูปิดกระแทกแบบเมื่อกี้นะครับให้สังเกตตรงเฟืองสะพานนะครับที่หัวและท้ายของเฟืองสะพานเนี่ยมันจะมีแท่งแม่เหล็กแบบนี้ติดตั้งอยู่แท่งแม่เหล็กพวกนี้นะครับหน้าที่ของมันก็คือเวลามันวิ่งมาถึงมอเตอร์เนี่ยมันจะสั่งให้มอเตอร์หยุดการทำงานซึ่งสาเหตุที่ประตูเนี่ยมันไปชนกระแทกเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยมันวิ่งมาถึงมอเตอร์ช้าเกินไปทำให้ประตูเนี่ยมันไปกระแทกกับเสารับก่อนวิธีแก้นะครับอันดับแรกให้เพื่อนๆเตรียมไขควงเอาไว้ไขควงเนี่ยให้นำมาขันเพื่อขยับแท่งแม่เหล็กตัวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ประตูมันปิดกระแทกอย่างของผมมันกระแทกฝั่งนู้นก็เลยต้องมาทำกับแท่งแม่เหล็กที่ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับเอาไขควงเนี่ยขันสกรูนะครับที่ตัวแท่งแม่เหล็กจากนั้นขยับเข้าไปให้มันใกล้มอเตอร์มากขึ้นมันจะได้วิ่งไปถึงมอเตอร์เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ขันกลับให้มันแน่นเลยจากนั้นนะครับลองใช้งานดู สังเกตเห็นว่าคราวนี้ประตูมันไม่ปิดกระแทกแล้วให้เพื่อนๆนะครับลองขยับแท่งแม่เหล็กที่ว่าเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันเหมาะสมให้มันพอดีนะครับเพื่อให้ประตูเนี่ยมันแนบสนิทมากที่สุดเท่าที่เพื่อนๆต้องการเพียงเท่านี้ครับประตูมันก็จะไม่ชนกระแทกแล้วครับ